สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะหน่อง จะ <laughs> อยากกินขนมที่เป็นกะทินะคะ หน่องซื้อมา 2-3 วันนะคะตอนนั้นเนี่ยยังเขียวอยู่เลยนะคะก็เขาสุกแล้วก็คือว่า ขนาดเนี้ยใช้ได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาต้มเขาก่อนก็คือ เหมือนเป็นการ ทำให้กล้วยไม่ฝาดนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวหน่องจะตัดนะคะ อุ๊ฟ <laughs> กล้วยบวชชีเนี่ยทำง่ายสุดแล้วนะคะในบรรดาขนมไทยๆในความรู้สึกหน่องนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมแค่กะทินะคะเกลือแล้วก็น้ำตาลแล้วก็กล้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหน่องตัดแบบนี้นะคะ กะทินะคะก็ใช้เป็นกะทิของอร่อยดีนะคะแบบขวด ขวดใหญ่เนาะหน่องจะมีติดบ้านไว้ตัวนี้เนี่ยจะอร่อยมากๆทำ ขนมใส่ไส้ก็อร่อยนะคะ อ่ะได้ละ ก็ได้มีสักกี่ลูกล่ะ2 4 6 8 10 12 14 15 15ลูกนะคะตอนนี้หน่องตั้งน้ำไว้เดี๋ยวรอน้ำเขาเดือด พอเดือดเนี่ยก็รีบใส่เลยเหมือนเป็นการลวกนะคะลวกแป๊บเดียวอ่ะก็คือเราจะไม่ทำแบบนี้นะคะ ผ่าแล้วไปปรุงกับน้ำกะทิเลยเราจะเหมือนกับว่าทำให้เขาสุกก่อนนะคะ กะทินะคะก็คือ อร่อยดีแบบนี้นะคะก็คือหน่องจะใช้กะทิเนี่ยประมาณน่าจะ750 ml เดี๋ยวซดน้ำกะทิกันเยอะหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ทำไมกระหายแต่ขนมที่เป็นแบบสไตล์ขนมไทยๆเรานะคะส่วนน้ำตาลนะคะวันนี้จะแตกต่างจากที่หน่องเคยลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้หน่องจะใส่น้ำตาลเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะสเตเวียนะคะแบบนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ในตลาดวอลมาร์ทก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ บางคนทานคีโตหรือ ไม่อยากทาน น้ำตาลจากอ้อยนะคะก็เลี่ยงมาทางนี้นะคะน้องก็จะมีติดบ้านไว้บ้างนะคะ ก็ เกลือเดี๋ยวเราใช้ดอกเกลือนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ มันจะเป็นดอกเกลือก็คือความเค็มธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะน้องซื้อมาทีนึงถุงใหญ่ก็ใส่เอาไว้ในกระปุกนะคะก็จะแบบนี้อ่ะ อันนี้ ทำกินเองเนาะใช้มือหยิบนั่นแหละ <laughs> ไม่มีถุงมือวันนี้ วันนี้ก็เคลียร์งานนะคะบางส่วนของลูกค้าเดี๋ยวหน่องขอทำของกินของหน่องนะคะพอดีมีกล้วยก็เลยรีบทำซะก่อนที่เขาจะ สุกไปมากกว่านี้นะคะขนาดเนี้ยถือว่าโอเคเดี๋ยวต้องเร่งน้ำให้เขาเดือดเนาะ น้ำเดือดจัดๆนะเดี๋ยวเราจะลงใส่เข้าไปแป๊บเดียวก็เอาเสด็จขึ้นนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะหน่องก็ต้มกล้วยนี่แหละต้มลวกๆนะคะเดี๋ยวหน่องจะไปเตรียมน้ำเย็นเนาะเดี๋ยวเราเอามาน็อกเขา ตอนที่เราเอา กล้วยนะคะขึ้นมา ทีนี้แหละ กล้วยบวชชีของเราก็จะไม่ฝาดนะคะรสชาติอร่อยเนาะแล้วหน่องก็ <laughs> ชอบกินด้วยเนาะไอ้กล้วยบวชชีเนี่ยขนมไทยๆถ้ามีติดเอาไว้นะก็จะประมาณว่ากล้วยบวชชีหรือไม่ก็ทับทิมกรอบเนาะก็จะเป็นสดน้ำกะทินั่นแหละเดี๋ยวทีนี้หน่องไปเตรียมน้ำเย็นนะคะ เราจะมาน็อกน้ำเย็นเขา ก่อนที่เราจะไปปรุงน้ำกะทินะคะ หน่องต้มเขาสัก3 นาทีนะคะเดี๋ยวจับเวลาไว้แป๊บหนึ่งแค่สัก3 นาที ให้เขาแบบว่าสุกตอนที่เราไปทำน้ำกะทิก็จะง่ายนะน้ำกะทิเราก็จะแบบว่าได้น้ำกะทิสวยๆขาวๆด้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยเราสุกมาแล้วนะจากการที่เราต้มตรงนี้นะคะ ได้น้ำเย็นแล้วค่ะ อันนี้ก็ ดูเวลาเนาะ3 นาทีนะพอละเดี๋ยวเราจะตักเขาขึ้นเลยนะคะหน่องก็จะตัก ตัวของกล้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ ให้เขาไปน็อกอยู่ในน้ำเย็นนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียม ตั้งน้ำกะทินะคะอันนี้เดี๋ยวน้องรอแป๊บเดี๋ยวลงจะหั่นเลยเดี๋ยวเราตัดภาพมาที่น้ำกะทิกันเลยนะคะ นี่นะคะดับไฟละ อ่ะ โอเค ใครที่ชอบทานขนมไทยๆแล้วแบบว่าชอบแนวน้ำกะทินะคะ ก็ทำติดไว้หน่องก็ทำครั้งหนึ่งก็จะ ทานได้ประมาณ4 3 4 4 วันเนาะก็หลังมื้ออาหารค่ะ ขนมไทยของหน่องหน่องก็จะชอบหลังจากทานอาหารคาวเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อตั้งน้ำกะทิกันค่ะ เตรียมน้ำกะทิเนาะหน่องก็ใส่ น้ำกะทิทั้งหมดนะคะ800 ml นะ ก็คือ เกือบเต็มกล่องนั่นแหละ พอดีกะทิกล่องนี้หน่องใช้ไปส่วนหนึ่งประมาณ200 ml นะคะ ทีนี้ก็เราก็จะใช้ น้ำตาลนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำตาลสเตเวียนะหน่องใส่แค่เศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เกลือที่เป็นดอกเกลือนะคะ ก็เอาตามที่ เดี๋ยวเราชิมเนาะหน่องใส่ไป2หยิบมือ นี้เราก็จะทำให้เขาละลายแหละหน่องก็เปิดไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสก่อน ไม่แรงมากนะคะ ไม่แรงมากไฟเนี่ยจะช่วยให้กะทิเขาขาวๆนะคะ ถ้าแรงมากแล้วกะทิเดือดไม่ได้นะ มัน ก็ไม่อร่อยเนาะ นี้เดี๋ยวเรา กล้วยเราหั่นไว้แล้ว กล้วยค่อนข้างสุกอ่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะรีบเอาเวลาเราปรุงเข้าไปในน้ำกะทินะคะ เราจะค่อนข้างรีบร้อนนิดนึงจะไม่ใส่นานเนาะ แต่ถ้าใครชอบเละๆนัวๆก็ได้นะคะ อันนี้มันแล้วแต่ texture ของแต่ละคนที่ชอบนะคะ ขนมน้ำกะทิขนมไทยๆเนี่ยก็ประมาณว่า <laughs> มันแก้กระหายอ่ะ คือให้เรากินขนมเบเกอรี่มันก็ยังไม่ได้อารมณ์เท่าขนมไทย นี้เดี๋ยว น้ำตาลเริ่มละลายแล้วเดี๋ยวต้อง test รสชาติว่าพอเหมาะกับเราหรือยังนะคะ ถ้าใครอยากทำแบบน้ำตาลธรรมดาเดี๋ยวน้องแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ มีขั้นตอนทำ กล้วยบวชชีนะคะ เดี๋ยวน้องแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ มันก็ได้รสชาติแหละ น้ำตาลสเตเวียมันจะแบบหวานติดลิ้นแบบเหมือนแปลกๆ ถ้าใครไม่เคยนะคะ เกลือหน่องขออีกสักหน่อยนึง เกลือก็จะช่วยเพิ่มรสชาติขนมไทยเล็กน้อยนะคะ ก็ใส่ไป ทีนี้ ตัว น้ำกะทินะคะ ไฟกลางๆเนี่ย เดี๋ยวเราดูถ้าเขาร้อนมากๆแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากล้วยลงไปนะคะ หน่องจะชอบกะทิขาวๆนะ ขนมน้ำกะทิจะมีอยู่2อย่างที่หน่องชอบที่แบบว่าเวลาอยู่ที่นี่นะคะ ที่อเมริกาเวลาทำทานก็จะเป็น ทำทานเองเนี่ยก็จะเป็น ทับทิมกรอบนะคะ เราก็จะมีพวก ขนุนในน้ำเชื่อมที่เป็นกระป๋องนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ ขนุนแล้วก็มี แห้วกระป๋องบางทีถ้าเราเจอแห้วสดเราก็ได้ไปซื้อมาบ้างนะ แต่ก็คือนานๆทีจะเจอ อันนี้ก็จะมี วุ้นมะพร้าวเนี่ยหน่องก็จะใส่ประมาณเนี้ยแล้วก็น้ำกะทิใสๆหอมๆหวานๆเพราะว่าเราต้องอบควันเทียนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องแปะไว้ทั้ง2ลิงก์เลยนะกันนะทำ ทับทิมกรอบกับ ตัว กล้วยบวชชีนะคะ โอเค เริ่มร้อนแล้วใส่กล้วยหน่องใส่กล้วยลงไปเลย นะคะ กล้วยก็10กว่าลูกนะคะ ทีนี้เราก็จะคนเขาประมาณหนึ่ง ไฟตอนนี้หน่องเปิดไฟไว้ที่เบอร์5:30นะคะ รสชาติหลังจากที่เราเติมเกลือไว้แล้วนะ เกลือรอบ2เติมไปอีกรอบหนึ่งดูสิ พอใจในรสชาติแล้วพอละ ใจได้ กล้วยบวชชีทำง่ายมาก เดี๋ยวลองตั้งเขาอีกสักประมาณ15นาทีค่ะ ให้เขาแบบว่านัวๆเข้าเนื้อกัน เพราะว่ากล้วยที่เราไปลวกไว้ตะกี้นะคะ กล้วยก็จะไม่ได้แบบว่าสุกแบบ เต็ม 100% ทีเดียวนะคะ จันชายแหมแมวหน่องก็ร้องจังเลย ก็คือว่ากล้วยเนี่ยมันก็ ต้องให้เขานัวอยู่ในน้ำกะทิสักประมาณสัก15นาทีค่ะ วิธีการที่เราไปต้มเอากล้วยลงไปลวกไปต้มในน้ำร้อนนะคะ มันจะช่วยแบบว่าลดความฝาดของกล้วยลงได้นะคะ ก็กล้วยที่นี่โดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ย มันไม่เชิงว่าเป็นกล้วยแบบกล้วยน้ำว้านะ บางทีหน่องก็เห็นมันก็แบบ มันไม่ใช่อ่ะแต่แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครตลาดเอเชียไม่มีกล้วยสดกล้วยแบบนี้นะคะ กล้วยที่หน่องเอามาแบบสดๆแบบนี้ ให้ไปดูตามตู้แช่แข็งนะคะกล้วยที่เขาแบบลวกไว้แล้วอ่ะ อันนั้นน่ะก็จะแบบเนื้อกำลังดี สมัยก่อนออกมาแรกๆเลยปีแรกๆปี12 13ก็จะเจอกล้วยแบบนั้นแพ็คหนึ่งก็จะมี 5-6 ลูกไม่เกินเนี้ย เราก็เอากล้วยแบบนั้นแหละค่ะ มาทำกล้วยบดชีได้เลยค่ะ พอดีหน่องลงไปข้างล่างนะคะ ก็ มีสต็อกนะคะของกินมี มะพร้าวอ่อนนะคะ มะพร้าวอ่อนมีอยู่2กระป๋องนะหน่องหยิบมา1กระป๋อง เดี๋ยวเราจะใส่ไปในกล้วยนะคะ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะอันนี้เป็นชิ้นใหญ่ๆเลย อ่ะ ให้ได้มีรสชาติของขนมไทยเนาะมะพร้าวอ่อนอันนี้เขาเหมือนก็ลอกออกมาแล้วนะคะจากลูกมะพร้าวนะคะก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ เป็นกระป๋องเดี๋ยวน้อง เอาให้เพื่อนๆดูนะ แบบนี้นะคะ ในตลาดเอเชียมีค่ะไปดูกันแถวเครื่องกระป๋องพวกเครื่องกระป๋องต่างๆพวกผลไม้พวก อาหารกระป๋องนะมุมนั้นเลยนะคะ มันจะอยู่โซนที่มีผลไม้กระป๋องต่างๆหูน่ากินมากเลยค่ะ สบายไปอีก 3-4 วันเนาะหน่องมีขนมวันละถ้วยนี่แหละหลังอาหารเย็นหรือไม่ก็ อาหารเช้าเนี่ย โอเค อีก5นาทีนะคะก็จะ ได้แล้ว เราก็จะเสิร์ฟนะคะกล้วยบดชีนะคะถ้าใครอยากจะโรยหน้าด้วยงาขาวก็ได้นะคะเวลาจะรับประทานนะคะก็จะได้ texture อีกแบบหนึ่งนะคะ หน่องรู้สึกงาขาวคั่วนี่ถ้าทางจะ หมดละ งาดำก็ได้ถ้าใครมีงาดำก็ใช้ได้นะคะ โอเค อีกแค่5นาทีนะคะก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวน้องจับเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเขาสุกแล้วนะคะเดี๋ยวน้องตั้งเวลาไว้ก่อน เสร็จแล้วค่ะหน่องก็เตรียม <laughs> เสิร์ฟเนาะค่อนข้างจะดูข้นข้นนะเดี๋ยวหน่องเอาตัว นี้ค่ะ โรยสักหน่อยนึงนะคะงาดำคั่วนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ กล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อนนะคะก็เพื่อนๆสามารถที่จะทำทานได้กันเลยนะคะหน่องก็กะไว้เดี๋ยวจะทานสัก 3-4 วันก็คงหมดแหละเพราะว่า <laughs> ถ้วยใหญ่ๆขนาดนี้นะคะก็เรียกว่า เป็นการ แก้กระหายเนาะอยากจะทานขนมไทยก็เลยเลือกเอาเมนูง่ายๆนะคะวันนี้นะคะหน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆลองไปทำทานกันนะคะง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากค่ะ ไปแล้วละค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ